สวัสดีครับ อีพ่ออีแม่อายน้องหมู่พวกลูกหลาน ของลุงอืดอาดทุกทุกคน ก็ยินดีต้อนรับ สู่ช่องซื้อขายที่ดิน สื่อกลางสำหรับผู้ที่ซื้อที่ดินและก็ผู้ที่ขายที่ดิน ติดต่อมาช่องนี้นะครับ เด้อ ใครมีความจำเป็นใครมีความเดือดร้อนอยากขายที่ดินก็ติดต่อมา ใครอยากได้ดินไป เฮ็ดหมองอยู่หมองสร้างเฮ็ดไว้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ติดต่อเข้ามาครับ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อนะครับเนาะ คิดฮอดคิดถึงคู่ทุกคนนะครับ เด้อ ลุงอืดอาดก็ไปเฮ็ดธุระอยู่ ก็ฮอดก็แล้วธุระก็สิมารีวิวรัวๆคือเก่าละบาดนี้ก็ได้ คิดฮอดคู่คนครับคิดฮอดคู่คน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ น้องสาวทาง อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ทางพุ่นละอยู่ทางประเทศอังกฤษ เพิ่นเขาก็ไป ฮอดเพิ่นเขาก็กลับไปประเทศอังกฤษนี่ละ10มื้อแล้วกักตัวแล้วเพิ่นสิออกมื้อนี้ละ ขอขอบคุณหลายๆครับ เพิ่นมาซอยอุดหนุนลุงอาจครับ มาซอยซื้อดินนำลุงอาจ4แปลงครับผู้เดียวนี่ซื้อ4แปลงเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่า ดินเหมาะหรือบ่เหมาะในโซนนี้เนาะ ถ้าดินบ่เหมาะเพิ่นก็คือสิบ่ซื้อฮอด4แปลงดอกผู้เดียว ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อน้องสาวทั้ง อำเภอบันดุงครับ เพิ่นมีธุรกิจส่วนตัวเนาะ เพิ่นไปค้ากำปั้นครับเป็นผู้หญิงตัวผู้เดียวเพิ่นไปค้ากำปั้นอยู่ประเทศอังกฤษเพิ่นเห็นสองทาง ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อน้องสาวเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งดินอีก อยู่นี่แหละครับ ละแวกหน้าผมนี่แหละ อยู่ใกล้ๆกับหน้าผมครับ เด้อ นี่ครับเป็นด้านหลัง ของหน้าผมนะครับห่างกันประมาณจัก100กว่าเมตรนี่ ก็สิเป็น หน้าของผมแล้วตอนนั้น สำหรับดินแปลงนี้ มันสิอยู่ทางลัดครับ มันสิอยู่ทางลัดเป็นทางขนานกันกับเส้นนั้นหน้าผมนี่แหละเส้นหน้าผมสิเป็นทางลักมีไฟฟ้า เป็นทางกว้างทางเส้นนั้น แต่ว่าทางเส้นนี้มันสิขนานไปห่างกันประมาณจัก300เมตร มันสิเป็นทางบ่ใหญ่ครับเป็นทางประมาณจัก5-6เมตรนี่แหละ สำหรับผู้ที่บ่มัก ไปทางใหญ่เนาะ ที่บ่มักรถหลายเขาเจ้าสิเที่ยวเส้นนี้ ก็สะดวกสบายอยู่ครับไปมากก็สบายอยู่ ดินแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ที่บ้านโนนขมิ้นต้นเผิงอำเภอโคนจังหวัดสกลครับห่างจากบ้านก็ประมาณจักกิโลเดียวครับ ห่างจากบ้านกิโลเดียว กับพื้นที่เป็นพื้นที่โล่งๆครับ นี่ครับพื้นที่โล่งๆแต่ก่อนเพิ่นปลูกยางพารา เดี๋ยวนี้เพิ่น โละออกแล้วยางพาราก็ได้ ด้านหลังติดคลองน้ำครับ เป็นคลองเป็นห้วยนะครับเป็นห้วยเป็นห้อง สาธารณะด้านหน้าติด ทางสาธารณะ พื้นที่ทั้งเบิดนี่14 ไร่เศษๆครับแต่ว่าเพิ่นสิแบ่งขายนะครับเด้อเพิ่นสิแบ่งขาย7 ไร่หรือ8 ไร่นี่ล่ะ เพิ่นสิขายไร่ละ 115,000 บาทครับ 115,000 บาท ดินหม่องนี้เหมาะสำหรับสิเฮ็ด งานเฮ็ดซ่านเนาะ ผู้ที่อยากได้แปลงน้อยๆผมหาเบิ่งแล้วเบิดปัญญาหาหั่น แปลงละไร่2 ไร่นี่ อ่ะถ้าท่านใด เบิ่งแล้วสนใจแปลงนี้อยากมาแบ่งกันก็ได้ครับ แปลง2 เจ้า3 เจ้า4 เจ้าก็ได้เอาคนละไร่2 ไร่3 ไร่ เพิ่นสิขายอยู่ประมาณ7 ไร่ถึง8 ไร่นะครับเพิ่นสิแบ่งขายตัวนี้ อันเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงแล้วครับบ่ติดจำนอง ไปครับไปเบิ่งแปลงกันครับ อันนี้คือด้านข้างหน้าแปลงครับ ด้านข้างหน้าแปลงนี้อยู่ทางทิศตะวันออก ด้านหน้าแปลงที่ติดทางนี่ทั้งเบิดเกือบ150 เมตรนะครับเบิดแปลงได้เบิด14 ไร่นี่ ก็ประมาณเกือบ150 เมตรนะครับ ถ้าแบ่งกัน แบ่งจัก7-8 ไร่ก็สิประมาณจัก70-80 เมตรเนาะ ก็มาแบ่งย่อยกันถ้าสมมติ จะมาแบ่งย่อยกันก็โอเคอยู่ครับ ก็ถือว่าได้หน้ากว้างเติบอยู่ดอก ส่วนนี้บ่ไกลจากหมู่บ้านแล้วก็มีคนมาอยู่ประจำครับ นี่ เจ้าของเก่าเพิ่นก็อยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวไปป่าคึมๆป่า ยางพารานั่นล่ะเถียงเพิ่นหลังนึง บ่เป็นตาย้านบ่เปลี่ยวครับ อันนี้คือแปลงของเฮาครับ เขตก็สิเบิ่งได้ชัดเจนครับเขตก็ได้ นี่ของเฮามันสิโล่ง นี่แปลงข้างเคียงเป็นป่าครับนี่เป็นป่านี่เป็นของเจ้าอื่นดอก ป่านี่ประมาณ 4-5 ไร่นี่ล่ะ เพิ่นบ่ขาย ผมถามอยู่เพิ่นว่าบ่ขายไปอันแปลงป่านี่ อันนี้คือทางเข้ามาบ้านหนองขมิ้นครับนี่ ใกล้กิโลเดียว ก็สำหรับ ผู้ที่บ่มัก คนเพ่นพ่านหลายปานใดก็เหมาะอยู่ครับดินแปลงนี้ ถ้าดินแปลง ถ้ามันนั่น ติดทางเส้นหลากหลายก็ รถเที่ยวหลาย ขี้ฝุ่นก็หลายเนาะ สำหรับท่านที่บ่มัก ขี้ฝุ่นปานใดบ่มักคนเที่ยวปานใดก็เหมาะอยู่ครับ นี่ครับคนมาอยู่ประจำแล้ว อันนี้ก็เดินเพิ่นปลูกมัน พูดละเห็นรีบๆพุ่นละอันเถียงผมนะ ไปนี่ประมาณจัก100กว่าเมตรก็ฮอดเถียงผมแล้ว มาเบิ่งด้านหลังกัน นี่แหละ เขตทางหลังก็คือเป็นลักษณะนี่แหละอยู่เงาต้นแดงนี่ ท่านนี้ก็แหะปลาไปนี่เลย เสือกไปหาทางพุ่นเลย ด้านนี้ยาวประมาณจัก150เมตรครับนี่ ด้านข้างนี่ ด้านข้างที่ไตนี่ยาวประมาณ150เมตร แล้วก็ทั้งด้านทั้งหลังแปลงนี่ก็ เป็นห้วยเป็นห้องน้อยๆครับ บ่ใหญ่ปานใดดอก บางปีก็แห้งบางปีก็บ่แห้งน้ำในห้วยในห้องนี่ ด้านหลังก็เป็น คู่ครับเป็นคู่ที่เพิ่นลอกห้วยขึ้นมา มีหม่องเป้งน้ำบอกอยู่ว่านั่น มีหม่องเป้งน้ำบอกว่า เพื่อน้ำหลายๆเออ ออกข้างใด บ่ เออ นี่ครับด้านหลังแปลงเขามีห้วย ลอกห้วยน้อยๆ ก็บ่กว้างปานใดดอกประมาณจัก10 เมตรนี่ล่ะ บางปีก็แห้งบางปีก็บ่แห้งเนาะปีนี้ก็บ่แห้งนี่ มีน้ำเหลืออยู่ ปีใดมันแล้งแห้งๆก็จังแห้ง ก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ครับนี่เป็นห้วยสาธารณะ น้ำอยู่นี่ก็สิบ่เลิกปานใดดอก จักประมาณเมตรหนึ่งเดียวนี่ แต่ว่าพอยามมันฝนมันก็เต็มฝั่งไปเลย3 เมตร4 เมตรเลย ห้วยลอกตัวนี้ก็สิประมาณจัก ยาวจักกิโลหนึ่งนี่ครับนี่ ยาวขึ้นไปนี่ประมาณกิโลหนึ่ง อยู่ในแปลงท้ายๆนี่ ช่วงหลังแปลงนี่ก็ มันสิเป็นไร่นาครับสามารถเฮ็ดนาได้อยู่ข้างหลังนี่ ทั้งเทิงนี่บ่เหมาะกับเฮ็ดนา ทั้งเทิงนี่เป็นสวนแต่ว่าทั้งท้ายๆแปลงทั้งหลังแปลงนี่ สิเป็นไร่นาได้ เป็นไร่นาได้ก็บ่หลายไร่ปานใด จักกว้างจัก20 เมตรนี่แหละครับกันยาวก็ ตลอดแนวอยู่ เฮ็ดนาได้ ส่ำนี้ก็พอดีแล้วเนาะบ่ต้องเฮ็ดหลายดอกเฮ็ดหลายมันเมื่อย ส่ำนี้ก็พอเฮ็ดกินแล้ว ดินก็สิเป็น ลูกรังปนทรายนี่นะครับนี่ ดินโซนนี้ เป็นลูกรังปนทราย เทิงขึ้นมาก็มีเหลืออยู่ มี ต้นยางพาราเหลืออยู่ ก็บ่หลาย เพิ่นโค่นลงบ่เบิด เพิ่นเปลี่ยนแผนใหม่ นี่แหละจากนี้ขึ้นมา ก็สิเป็นหม่องที่สูงๆจักหน่อยบาดนี้ เหมาะสำหรับหม่องเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนปลูกเรือนปลูกซานก็ ถือว่าโอเคอยู่ มันบ่ติดทางเส้นใหญ่บ่ติดทางเส้นหลัก ฝุ่นก็สิบ่หลายรถแล่นบ่หลายปานใด ส่วนหลายก็มีมอไซค์ แต่รถใหญ่ที่มาทางนี้ก็คือ ผู้ที่มีนาอยู่ทางนี้ ทางในแปลงนี่มันสิเป็นร่องเป็นคูอยู่เด้อครับมันสิบ่เป็นพื้นราบ เพราะว่าเพิ่นยกร่องขึ้นปลูกต้นยางพารา เพิ่นบ่ทันม้างร่องอยู่ ยังเป็นคูเป็นคูอยู่ คือช่วงนี้ก็เป็นหม้องต่ำ หม้องนี้ก็เป็นคู คูนี่ประมาณจัก 2-3 เมตรนี่ล่ะ มันสิบ่แม่นพื้นราบ ถ้าเราเข้ามาซื้อนี่มันก็ต้องได้ตกแต่งแหน่ รถไถมาปรับแหน่ให้มันราบให้มันเสมอ แต่ว่าก็บ่ได้ ตกแต่งหยังหลายดอก คือสิเบิ่งทั่วแล้วเนาะ ก็ ที่ดินแปลงนี้14ไร่ทั้งเบิดครับเพิ่นสิแบ่งขาย7ถึง8ไร่ ไร่ละ 115,000 บาทครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ถ้าจะแบ่งกัน2เจ้าคนละ4ไร่จังซี่ก็กว้างจักประมาณจักเส้นหนึ่งยาว จัก150เมตรจังซี่ก็ ถือว่าโอเคอยู่เนาะคนละ 3-4 ไร่นี่สิ ก็เหมาะอยู่สำหรับที่มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ ถือว่า เหมาะบ่เหมาะกันแล้วแต่ผู้มักเนาะ ราคาแพงบ่แพงก็ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนั่นล่ะ คันสนใจก็อยากมาเบิ่งแปลงซะกันก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับที่เบอร์ 0883322053 ลุงอึดอาดหัวล้านนี่นะครับนี่ ขอติดต่อเข้ามาเลยครับเด้อ คันสนใจ คันอยากมาอยู่ใกล้ๆลุงอึดอาดอยากมาเป็นพี่เป็นน้องกันก็เชิญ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  ดินใกล้ๆบ้าน เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาได้ปลูกเรือนปลูกซ่านเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนได้ สำหรับคลิปนี้ เอาส่ำนี้เนาะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ